นะคะ
ทีนี้ประเด็นนั้นก็จบไปแล้วเรื่องที่หนึ่งอันนี้ให้ดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่ารับรองนี่อันนี้คือเราคล้ายๆว่า
ค่ะ อืม
เหมือนเรา spoil หนังนะนะว่าให้ดูว่าผมว่ากว่าจะได้โหวตโอ้โหมันต้อง
ค่ะ เนี่ยยกมือกันไม่ได้มันชัดตาม
โอ้โห ไม่รู้นะนี่ผมว่าจินตนาการไปนะคือบางบางทีเรื่องก่อนหน้านี้บางเรื่องบางราวเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องบุญนาเห็นไหม
อ่า ค่ะ
อ่าอภิปรายอภิปรายโหวตโหวตกันเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้ยื้อกัน
อืม อืม
อันนี้ก็ เรื่องใหญ่เรื่องเป็นเรื่องตาย
นะคะแต่ว่าไอ้เหตุการณ์เนี่ยที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นที่เราอ่านไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นเกิดขึ้นในการโหวตวันที่
นะฮะ
สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้เพราะว่ามันเป็นรอบแรกอยู่ ต้องรอให้ตกไปก่อนและเหตุการณ์อาจจะเป็นไปตามเนี่ยแหละที่เรารายงานไปก็คืออ่ามันจะเกิดขึ้นในการประชุมครั้งที่สองมันต้องเปลี่ยนคน
ก็ไม่รู้เขาอาจจะถามกันตอนนั้นเลยก็ได้
อืม
ก็อาจจะถามตอนนั้นแล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาจะยังไงแต่ผมเชื่อว่าฝั่งหนึ่งก็เดี๋ยวต้องดูว่า
อ่าเดี๋ยวก็ต้องติดตาม อืม
ฝ่ายนู้นก็ก็รู้ว่ามันมีอะไรอะไรยังไงฝ่ายก้าวไกลก็รู้ว่ามียังไงคือตอนนี้ผมว่าเพื่อไทยเพื่ออะไรเนี่ยก็จะจะถ้าถ้าเล่นไปตามน้ำก็เล่นไปตามน้ำ
ค่ะ อืม
แต่ฝ่ายที่ต้องออกมาเป็นตัวตั้งตัวตีก็คือก้าวไกล
อืม
ถูกไหมคือฝ่ายอื่นอาจจะมีก้าวไกลกับไทยสร้างไทยอ่ะ
อืม อืม
แค่นั้นนะที่ที่อาจจะออกมาเป็นตัวตั้งตัวตีเพราะคู่นี้เนี่ยถ้าตายตายด้วยกัน
อืม อืม
ถูกไหมเออ
นะคะอ่ะที่บอกว่าเหตุการณ์ที่เล่ามาเนี่ยอาจจะไปเกิดในการโหวตครั้งที่สองเพราะอะไร เพราะว่ามันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ ต้องพิจารณาก่อนเป็นสเต็ปแรกในการโหวตวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้
อืม
จากการที่มีท่านสวออกมาเตือนในเรื่องของพรรคร่วมไง ที่จะไปโหวตเลือกพิธาเป็นนายก
อ่านั่นนั่นไอประเด็นที่เราพูดไปเรื่อง
อืม
เรื่องโหวตในครั้งเดียวก็เรื่องหนึ่งแล้วแต่ทีนี้มันมีอีกเรื่องนึง
อ่าเรื่องโหวตครั้งเดียวเนี่ยจบละ อืม
อีกเรื่องนึงอีกอีกประเด็นนึงอีก
อันเนี้ยน่าคิดพรรคร่วมทั้งเจ็ดพรรคตอนนี้ต้องมานั่งคิดทบทวนให้ดีก่อน
เพราะมีคนออกมาเตือน
ถูกต้อง
ว่าว่าถ้าโหวตไปเนี่ยคุณระวังนะ
อืม
มันส่อเข้าข่าย
ล้มล้างการปกครอง
จะ ล้มล้างการปกครองด้วยหรือไม่
อ่า แล้วถ้าเกิดว่ามันเข้าข่ายปุ๊บเนี่ยนะคะ
อ้าว
ถึงขั้นยุบพรรคได้เลยนะ
อ้าวรายละเอียดเป็นไง
อ่านะคะ
อ่าเอาขึ้นบาร์ที่สอง
ก็จากกรณีเมื่อวานค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ที่ทางด้านของสวเสรีสุวรรณภานนท์ค่ะ ได้มีการให้สัมภาษณ์กรณีที่มีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะคะ
อืม อืม
ที่มีการเตรียมที่จะส่งเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไง
อ่า
ที่จะต้องไปโหวตนายกรัฐมนตรีกันในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้
อืม
กรณีการถือครองหุ้นสื่อ ไอ ที วี
อืมอืม
นะคะ ก็เรื่องนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามว่ากกต.ดำเนินการแบบนี้มันจะส่งผลต่อการเลือกโหวตนายกอย่างไร
อืม
ทางสวเสรีนะคะก็บอกว่าเราเนี่ยต้องพิจารณาคุณสมบัติอยู่แล้ว การที่กกต.ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นแนวทางที่สร้างความชัดเจนแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาความเห็นต่าง
อืม
กกต.เนี่ยจึงเป็นทางออก เมื่อมีการสอบสวนไต่สวนชัดเจนเนี่ยก็จะสามารถสรุปแล้วก็เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ ก็เป็นแนวทางที่จะจบปัญหา แล้วก็จะทำให้เสร็จจริง
อืม
นะคะ ก็ถ้าทำเสร็จจริงแล้วเนี่ยก็ควรที่จะรีบดำเนินการส่งไป แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยที่เขาบอกว่ามันเป็นการไปสกัดเขาเรียกเตะขัดขา <laughs> หรือเปล่าอะไรเงี้ยที่เอ๊ะเพราะว่าเนี่ยกกต.ก็จะยื่นเนี่ยเห็นมีกระแสมาว่าประมาณวันที่สิบสองกรกฎาคมซึ่งมันล่วงหน้าก่อนวันที่สิบสามกรกฎาคมแค่เพียงวันเดียวเองอะไรเงี้ยที่จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ยก็เลยมองว่าเอ๊ะเป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่านะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าคุณอาว่าไปก่อนอ่า อืมอืม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสวเสรีก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องสกัดนะคะไม่ได้มีการสกัดใดๆ
อืม
ถ้าจะใช้คำนั้นเนี่ยก็เหมือนตั้งใจไม่ให้นายพิธาเป็นนายกแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้นายกเนี่ยต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม
อืม
โดยกำหนดอยู่ในรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง
อืม
ที่ให้สสและก็สวเนี่ยโหวตเลือกนายกส่วนมาตรา หนึ่งห้าเก้า สสและสว
อืม
ก็ต้องเลือกบุคคลที่มีคุณสมบัติที่ไม่มีลักษณะต้องห้ามคือ ห้ามถือหุ้นสื่อซึ่งก็เป็นคุณสมบัติที่ผิดในตัวเองอยู่แล้วแต่การส่งศาลรัฐธรรมนูญก็เพื่อหาข้อยุติให้มันชัดเจนเพราะการถือหุ้นเนี่ยมันคือเหตุ
อืมอืมเออเออเออ
นะเพราะการถือหุ้นเนี่ยมันเป็นเหตุไง
อืม
ส่วนผลเนี่ยก็ต้องรอทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินซึ่งจะขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่นั่นก็ต้องเป็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม
ต่อให้ไม่ใช่วันที่สิบสองที่จะยื่นสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็ต้องยื่นอยู่ดีนะคะไม่ช้าก็เร็วก็ต้องยื่นทำนองนั้นนะดังนั้นสสและสวเนี่ยก็ต้องทำตามบทบัญญัติในมาตราหนึ่งห้าเก้าให้ชัดเจน
อืมอืม อ่าทีนี้แกก็บอกแบบนี้
มี อันนี้คือฝากความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ
แกบอกว่าผมเนี่ยเป็นห่วงแปดพรรคที่เซ็น เอ็ม โอ ยู เนี่ยว่าจะกล้าตัดสินใจเนี่ยเลือกคนที่มีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนเนี่ยตามรัฐธรรมนูญใช่หรือไม่
อืม
คือหากเลือกคนที่ขัดรัฐธรรมนูญ คนที่ขาดคุณสมบัติ
อืม
ทั้งหมดก็เหมือนกับปลาข้องเดียวกัน
อืม
จะมีปัญหากับพรรคเหล่านั้นได้
อืม
อยากฝากให้พิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเหล่านี้ด้วย การที่แต่ละพรรคจะโหวตพิธาดูรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหรือยัง
อืม
ว่าต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามแต่ละพรรคท่านต้องไปดูมิฉะนั้นท่านจะกลายเป็นทำขัดรัฐธรรมนูญซะเอง
อืม อืม
จะกลายเป็นท่านล้มล้างการปกครองใช่หรือไม่เพราะขัดกับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
อืม อืม
ซึ่งจะไปไกลถูกตีความอีกเยอะสุดท้ายก็จะทำร้ายตัวคุณเองและอาจจะไปไกลถึงขั้นยุบพรรค
อืม อืม
นี่ นี่แหละครับที่เป็นประเด็น
เนี่ยแหละประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมเท่านี้แหละ
อ่า ซึ่งอุณาเข้าใจไหม
อืม
ก็คือจริงๆรัฐรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีกำหนดคุณสมบัติ ของนายกที่ต้องห้ามอยู่แล้ว
อ่า
ใครไปโหวต คนที่มีคุณสมบัติต้องห้ามไม่เป็นนายก
อืม
ก็เท่ากับการกระทำ
ที่มันขัดรัฐธรรมนูญ
ที่ขัด รัฐธรรมนูญ การกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูญก็ส่อว่าจะถูกตีความว่าเอ๊ะนี่คุณ
อืม ล้มล้างการปกครองหรือเปล่า
อ่านะฮะ
เออคราวนี้เอามาตราหนึ่งห้าเก้าขึ้นมาดู
อืม
ที่คุณเอกขึ้นมาตอนแรกนะคะว่าคืออะไรเนี่ยนะคะ
อืมอืม อืมอืม
สำหรับมาตราหนึ่งห้า เก้า ค่ะ ให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจากบุคคลซึ่งมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็เป็นผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตรา
เอาละ
แปดสิบแปด
อืม
เฉพาะจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่มีสมาชิกได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร
ก็ยี่สิบห้าคนอ่า
อ่าแล้วบอกว่าการเสนอชื่อตามวรรคหนึ่งต้องมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร
อันนี้รับรองอยู่แล้วอ่ะอืม
อ่าแล้วก็มติของสภาผู้แทนราษฎรที่เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องกระทำโดยการลงคะแนนเปิดเผยและมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร
อืม อืม
อ๋อ
อ้าวนี่
นะคะแต่อันนี้สำคัญมาก
ตรงที่วงเอาไว้ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าต้องเลือกบุคคลที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหกสิบแล้วมาตราหกสิบเราก็เราก็รู้อยู่แล้วล่ะนะว่ามันมันมีอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างพวกนั้นแหละนะอ่า
อืมห้ามถือหุ้นสื่ออะไรอย่างนี้ใช่
นะฮะ
อืม
ก็ เนื่องจากว่าถ้าเป็นคนอื่นนะปูนา
ค่ะ
นะฮะ ก็อาจจะเลือกได้โดยที่ไม่ต้องมีประเด็นเรื่องนี้
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติอยู่แล้ว
อืม
แต่ประเด็นคือพิธาเนี่ยโอ้โหมีมีมาตั้งแต่ปีมาโวเลย มีมาตั้งแต่ตอนตอนที่ยังหาเสียงหาเสียงกันด้วยซ้ำ
อืม
นะฮะอ่าต้องออกมาแก้ตัวแก้ อธิบายกันพันละวงพันละเกเลย นะฮะอ่า
ใช่อืม
ประเด็นคือ สมมุติว่าถ้าเลือกพิธา
อืม
นะฮะแล้ว อะไรก็แล้วแต่แหละโดยกระบวนการเนี่ย พิธา ไม่ได้มีคุณสมบัติต้องห้าม
ค่ะ
ก็รอดตัวไป
อืม
ถูกไหมใครไปเลือกพิธาก็รอดตัวไป แต่ถ้าพิธาดันไปมีคุณสมบัติต้องห้าม
นั่นแหละ
กลายเป็นสุรโชค ใช่ไหมอะไรนะห้าบาทหนึ่งหุ้นเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
นะฮะคุกสองปีเนี่ย
ค่ะ
นะแบบเดียวแบบเนี้ยนะฮะ
อืม
ก็แปลว่าใครที่โหวตพิธา
ค่ะ
ก็จะทำผิดในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าด้วย เพราะไปโหวตคุณคนที่มีคุณสมบัติต้องห้ามเนี่ย
ใช่ อืม
ขึ้นไปเป็นนายก ท่านเหล่านี้ก็อาจจะซวยไปด้วย
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะแปดพรรคทั้งหลาย นะหรือกระทั่งสวที่ไปโหวตให้
อ่าเจ็ด เออ ใช่
อันนี้สำคัญนะ ไอ้สวที่อ้างเสียงประชาชนไอ้สวที่อ้างฉันทามติทั้งหลายเนี่ย
อืม เออที่มีอะไรนะที่เขาบอกว่ามีทิฐิไม่ไม่รับไม่รับรู้ความจริงเออ
ไม่รู้ว่ามีอะไรก็แล้วแต่แหละนะฮะแต่ว่าถ้าไปโหวตให้แล้วบังเอิญว่าต่อมาเนี่ยพิธาจะผิดด้วยคดีของกกตก็ดีคือหนึ่งห้าหนึ่ง
ค่ะ
หรือว่าผิดด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ดี
ค่ะ
นะครับก็คืออ่า อ่าเรื่องของคุณสมบัติ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
หรือ จะไปผิดด้วยกรณี ของการไปยื่นของอดีตของทนายอดีตหลวงปู่พุทธอิสระในเรื่องของการเอา
อืม
การแก้หนึ่งหนึ่งสองมาหาเสียงก็ดี
ค่ะ
นะฮะอันนั้นยิ่งชัดเลยว่าล้มล้างการปกครอง
อืม ใช
นะฮะอ่า
่ อืม
คือถ้าเป็นแบบนั้นปุ๊บนะครับท่านผู้ชมนะฮะใครที่ไปเลือกก็เนี่ยคุณเสรีคุณเสรีพูดประเด็นนี้ประเด็นนี้ น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ
ใช
ว่าคน่ที่ไปเลือกแบบนี้เนี่ยเนี่ยผิดหนึ่งห้าผิดหนึ่งห้าเก้า เนี่ยถ้าผิดหนึ่งห้าเก้าก็อาจจะซวยนะอ่าตามที่คำที่แกบอกก็คือว่าเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเกิดทำการขัดรัฐธรรมนูญนะนะถ้าดักกว่านั้นเนี่ยนะครับสืบสาวเราเรื่องไม่มากกว่านั้นเนี่ยนะอาจจะถึงขั้นต้องเป็นการล้มล้างการปกครองด้วย
อืม ค่ะ อืมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีการรายงานนะคะ
นะ อ่า
หลังจากที่ศาลเนี่ยมีหนังสือนะคะ
อืม
สอบถามไปถึงอัยการสูงสุดตามเงื่อนไขแล้วนะคะ ก็จะครบ สิบห้า วันแล้ว โดยเมื่อวานเนี่ยวันที่ สิบ กรกฎาคมนะคะ
อืม
รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็มีการแถลงว่าอัยการสูงสุดเนี่ยได้มีการลงนามในหนังสือตอบกลับไปยังศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่ช่วงวันที่
อืม
หก กรกฎาคมแล้ว
ตอบไปแล้วแต่ไม่บอกว่าตอบว่าอะไร
อืม ใช่ใช่ใช่
คือคืออันนี้อีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมอ่ะในในปูนาพูดไปแล้วก็จะอธิบายให้ฟัง
อืม ค่ะ
ว่าทางศาลก็ต้องถาม
อืม
นะฮะเพราะว่าคุณธีรยุทธ์เนี่ยไปยื่นไว้ที่อัยการก่อน
ใช่ค่ะ
อัยการมีระยะเวลาพิจารณาเนี่ยในระยะหนึ่งก็ประมาณสิบห้าวัน
ใช่ค่ะ
ถ้าสิบห้าวันอัยการยังไม่ตอบ
อืม
คุณธีรยุทธ์ก็จะไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เข้าใจว่าคุณธีรยุทธ์จะไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละ นะฮะแต่
ใช่ อืม
บังเอิญว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ยังไม่รู้ว่าอัยการตอบมาหรือยังไม่ตอบมาก็เลยทำหนังสือกลับไปที่
อัยการสูงสุด
อัยการถามนะฮะว่าตกลงคดีนี้จะเอายังไงท่านจะรับหรือท่านยังไม่รับให้เวลาสิบห้าวันตอบมา
อืม อืม
แล้วก็เมื่อวานอัยการก็ตอบมาแล้ว
อืม บอกว่าทำหนังสือ
ว่าตอบมาตั้งแต่ตอบทำหนังสือตอบไปตั้งแต่วันที่หกแล้วแต่ในคำที่อัยการออกมาแถลงเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่บอกว่ารับ หรือไม่รับหรือไม่ประการใด
แค่บอกว่าตอบ
แค่บอกว่าตอบกลับไปแล้วพรุ่งนี้ผมขออนุญาตบูนา ได้ไหมผมไม่อยู่แต่ว่าได้คุยกับคุณธีรยุทธ์เรื่องนี้อีกทีหนึ่ง
อืม ว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไร
อัปเดตความคืบหน้าอะไรอย่างไรให้ท่านผู้ชมได้ชัดและอธิบายให้ฟังอีกทีว่าเรื่องนี้เนี่ย
ได้
มันไปมัดคอไปบีบคอ
อืม
ไอ้ก้าวไกลไว้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
นะในทางกฎหมายซึ่งผมคิดว่าเนี่ยดูแล้วรอดยาก อีกคดีนี้เนี่ยรอดยากนะฮะอ่ะนะเรื่องนี้
อืม ค่ะ อืม